ซึ่งว่ามหกรรมมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก 2566 IFMA Senior World Championship 2023 นะครับซึ่งว่าในงานนี้ก็จะมีการโชว์แม่ไม้มวยไทยแล้วก็กิจกรรมต่างๆครับเกี่ยวกับมวยไทยเยอะแยะมากนะทุกคน นี่ก็คือกระดูกช้างทุกคนจำได้ไหมอยู่ในหนังดังของไทยเรื่องหนึ่งนะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขผู้สุคนพี่น้องมาอยู่กับคุณพิมพ์ซองของคนหัวลานที่น้ำบานๆและฝันเยินนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งว่าวันนี้บ่าวพิมพ์จะพา FC คนไปดูการเปิดงานหรือว่าพิธีเปิดงานมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก2566หรือเขาเอิ้นว่า IFMA Senior World Championship 2023 ครับพี่น้องครับโอ้โหเป็นงานที่ว่ายิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ระดับโลกกันจริงๆนะอยากรู้ว่ามีประเทศอะไรแล้วก็มีกี่ประเทศเข้าไปร่วมในงานครั้งนี้ติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องครับโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลยเด้อทุกคนเปิดคลิปขึ้นมานะทุกคนนี่คือขบวนการแห่ธงชาติไทยนี่ครับเป็นงานมวยไทยนานาชาติที่แบบยิ่งใหญ่มากๆครับพี่น้องครับที่จัดขึ้นเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมาบอกเลยว่าคนเข้าร่วมในงานนี้เยอะมากครับมีจำนวนกี่คนแล้วในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเรามารู้กันเลยครับพี่น้องครับนี่ครับหลายประเทศนะนี่ก็เอนจิเนียจากอย่างแอมมาเนียและหลายประเทศครับพี่น้องครับที่ว่าสะบัดธงอยู่ที่งานมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับนี่ออสเตรเลียนี่ครับธงชาติแต่ละประเทศซึ่งว่ามหกรรมมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก2566 IFMA Senior World Championship 2023 เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลท์ฮอลล์ชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์กรุงเทพเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมโดยมีนักกีฬาและโค้ชและเจ้าหน้าที่รวมมากกว่า 3,000 คนจาก 112 ประเทศครับพี่น้องครับเรียกว่า 5 ทวีปทั่วโลกนั่นเองนะเข้าร่วมชิงชัยเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของสหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยแห่งมวยไทยนานาชาติ IFMA ซึ่งว่างานนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองมวยไทย 30 ปีสหพันธ์มวยไทยสมาคมมวยไทย 30 ปีไปด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ คนเยอะมากนะ ข้างใน มีสื่อมวลชนแล้วก็ คนที่ว่าเข้าไปชมหลายๆคนครับพี่น้องครับ มี เมื่อกี้ก็ผ่านไปก็มีจีนโคลัมเบีย นี่ครับ นี่ก็ไทเป เยอะมากนะ112ประเทศ นะครับส่วนในงานนี้ก็จะมีการโชว์แม่ไม้มวยไทยแล้วก็กิจกรรมต่างๆครับ เกี่ยวกับมวยไทยเยอะแยะมากนะทุกคน พิธีเปิดก็บอกเลยว่าจัดได้ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับพี่น้อง ว่าสหพันธ์สมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติหรืออีฟมาร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระราชุปถัมภ์สมาคม กีฬามวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วม กันจัดการแข่งขัน มวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก 2566 รายการ IFMA Senior World Championship 2023 ว้าวดูแต่ชื่อนี่เท่มากครับพี่น้องครับดูครับตอนนี้ก็กำลังเปิดงานนะพิธีกรกำลังกล่าวเปิดงาน แล้วก็เคารพธงชาติครับพี่น้องครับ คนเยอะจริงๆครับ เป็นงานที่ว่าเขาจัดอยู่ เซ็นทรัลเวิลด์นะ งานที่ว่ายิ่งใหญ่ ครับ และการจัดงานมหกรรมมวยไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิกณเซ็นทรัลเวิลด์ไลท์หอชั้น 8 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เวิลด์ลาดสรรพส่งกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 4 5 วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ครับพี่น้อง เขาจัดกันหลายวันเลยนะ มัว FC คนไหนได้เข้าไปดูบ้างครับพี่น้องครับ นี่ การในงานก็จะมีการร้องเพลงเปิดงาน นะ ประเทศไทยซึ่งเป็นต้นตำรับของศิลปะการต่อสู้และ เป็นมรดกประจำชาติไทยอีกทั้งจะเป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายไปสู่การแข่งขันกีฬาต่อสู้โลก ถือว่าเป็นงานที่จัดคล้ายๆกับ คัดเลือกเอานักกีฬาไปต่อสู้ นี่ครับมีกิจกรรมนี่ก็คือการโชว์ หรือเขาเอิ้นชื่อหนึ่งว่า World Combat Game 2023 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ 21 5 30 ตุลา 2566 ซึ่งว่าเกือบปลายปีนี้แหละนะ จะมีการจัดการแข่งขันต่อสู้โลกอยู่ที่ ประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือว่าชื่องานก็ World Combat Game 2023 นี่ครับด้านล่างก็จอ โปรเจคเตอร์ก็จะมีการใส่ ไฟแสงสีแล้วก็อาหารไทยนี่คือการโชว์ศิลปะ ศิลปะของเมืองไทย สุดสวยๆ พร้อมกับการแสดงสวยๆครับพี่น้องครับ จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่าพิธีเปิดเริ่มจากการแสดงสองชุด ชุดแรกขับร้องคอรัส ชุดที่สอง We Are Muay Thai IFMA นี่ครับชื่อเพลงนะ เมื่อสักครู่เห็นผู้หญิงคนนั้นแหละครับที่ว่าร้องเพลงนี้ เสียงดีมากนี่ครับ นี่คือศิลปะการต่อสู้ มวยไทยนะ โชว์อยู่ที่เวที มวยไทยนานาชาติในงานครั้งนี้ครับพี่น้องครับ ดูครับ โอ้โห เก่งมาก เหมือนกับจาพนมเลยนะ นี่ไอ้ปัวโอ้โห สุดยอดจริงครับหมุนตัวแล้วก็เตะ ลุกขึ้นมาอึฟ นี่ก็ไม้เบสบอลเลยนะทุกคน ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป โอ้โห ดูครับ ถือว่าเขาซ้อมมาก็เก่งมากนะ นี่ก็คือกระดูกช้าง ทุกคนจำได้ไหม อยู่ในหนังดังของไทยเรื่องหนึ่งนะ หนังอะไร ต้มยำกุ้งใช่ไหม ที่ว่าองค์บาก ใส่กระดูกช้างสู้กับฝรั่ง ทุบใส่ศีรษะหัก นี่คือการโชว์ แม่ไม้มวยไทยของ หญิงไทยคนนี้ครับพี่น้องครับ สวยงามหลาย ดูครับ เป็นงานที่เขาจัดได้ออกมาดีมากนะ ซึ่งว่าหลังจากที่ว่า ร้องเพลงเสร็จนะ แล้วก็แสดง โดยวง โยธาวาทิต ใช่ไหม ถ้าว่าพิมพ์อ่านผิดขอโทษหลายนะคนนะ เพราะว่าบางคำศัพท์ของ ตัวหนังสือไทยบ่าวพิมพ์ก็อ่านบ่ค่อยออกนะ บรรเลงเพลงชาติ เซิร์ชทุงอิฟมา เซิร์ชทุงอิฟมา ขับร้องเพลง We Are มวยไทย โดยมาเรียม เกียร์ ต่อโดยนักกีฬาผู้ตัดสินกล่าวคำปฏิญาณตน จากนั้น ดร. ศักดิ์ชัย ทัพสุวรรณ ใช่ไหม นายกสมาคมกีฬา มวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยกล่าวรายงาน และพิธีเปิดงานปิดท้ายโดยการแสดงชุดที่ 3 มวยคาดเชือก และชุดที่ 4 ดินแดนแห่งศิลปะวัฒนธรรม เป็นอันเสร็จพิธีนะทุกคน นี่คือการโชว์มวยไทยคาดเชือก ปัว นี่ครับ บ่าวพิมพ์ชอบดูมากนะ มวยไทยคาดเชือก แล้วก็มวยไทย ที่ว่าเป็นไอดอลของบ่าวพิมพ์ตอนนี้ก็นักชกไทยก็คือ รถถังนะ ชอบมาก มวยไทยคาดเชือกต่อสู้กับผู้หญิงครับพี่น้องครับ นี่ อึฟ นี่ ซึ่งว่ามวยไทยก็บอกเลยว่า ดังไปทั่วโลก แล้วก็มี ชาวยุโรปแล้วก็หลายๆประเทศเข้ามาฝึกมาเรียนมวยไทย เยอะมากๆครับพี่น้องครับ ดูความสวยงามของศิลปะ มวยไทยสับซอก นี่ เรียบร้อย ส่วนทางนี้จากการสิ่งใส่ของนักมวยไทยจากทั่วโลกแล้วยังจะมีการจัด ประชุมวิชาการในมิติต่างๆครับพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการโซ เขาเรียกอะไรอะ ไว้ขู่ใช่ไหม ขาดเสือกมวยขาดเสือกนะ มวยขาดเสือกเนี่ยก็จะเห็นแบบถ้าว่ามีการต่อสู้กันนี่ก็ จะเห็นแบบเลือดสดๆนะทุกคน เป็นอย่างที่ว่าเป็นตาย้านไล่กับมวยขาดเสือกเพราะว่าพิมพ์ดูไปนี่ <laughs> บอกเลยว่าลุ้นมาก เพราะว่าเขาใส่แค่เสือกมาพันใส่มือแล้วก็ แบบสดๆดิบๆเลยนะเหมือนกับใส่กำปั้น บัวใส่นวมต่อยกันเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นการต่อสู้ของมวยคาดเสือก นี่ครับเป็นการ ลายลำมวยไทย ดูชุดที่ว่าเขาใส่นี่แบบมีมนต์ขลังมากนะทุกคน เหมือนกับแบบเป็นชุดเก่า ที่แบบมีมนต์ขลัง นี่ครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะได้เห็นการต่อสู้กันเอาละครับทุกคนเริ่มแล้วการต่อสู้มวยคาดเสือก เป็นการโชว์ให้ท่านผู้ชมให้ทุกผู้ชมที่ว่าไปร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็แขกผู้ใหญ่นะ ได้ดูได้ชมกันครับพี่น้องครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ ไฟแสงสีจัดเต็มเลยนะทุกคน สำหรับ112ประเทศ มีประเทศอะไรบ้างเดี๋ยวว่าพิมพ์จะข้อบอกเลยนะ นี่ครับ จึงว่าเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมมวยไทยนานาชาติชิงแชมป์โลก2566 IFMA Senior World Championship 2013 ประกอบโดยอัฟกานิสถาน แอนจีเรียอาร์เจนตินา อาร์เมเนียออสเตรเลีย ออสเตรีย อาเซอร์ไบจานบาห์เรนบังคลาเทศเบลเยียม บอสเนียบราซิล บัลแกเรีย แคเมรูนแคนาดาจีนไต้หวันโคลัมเบีย โครเอเชียไซปรัสสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเอกวาดอร์อียิปต์เยอรมนี กรีซ ฮอนดูรัสฮ่องกงฮังการีอินเดียอินโดนีเซียอิหร่านอิรัก ไอร์แลนด์ อิสราเอลอิตาลี ไอวอรี่โคสต์ จอร์แดน คาซัคสถาน โคโซโว คูเวต โอ้โห ผมจะอ่านมาหมดนะทุกคนนะ 112 ประเทศ เดี๋ยวบ่าวพิมพ์ขออ่านคร่าวๆ นี่ครับ เรามาดูการต่อสู้ศิลปะ มวยคาดเชือกกันต่อ ทุบชอ อิชตึก โอ้โห ดูครับพี่น้องครับ ด้านล่างกับจอโปรเจคเตอร์ที่ว่าใส่ ไฟ เข้ากับบรรยากาศมากนี่ นะ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ซึ่งว่าก็จบไปแล้วกับ การมาดู การเปิดงาน หรือว่าพิธีเปิดงานมวยไทยนานาชาติ ชิงแชมป์โลกอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าเป็นงานที่ว่าเขาจัดได้ยิ่งใหญ่มาก บ่าวพิมก็ต้องขอบคุณคลิปต้นฉบับมากๆ แล้วก็ขอบคุณ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าส่งคลิปมาให้ครับพี่น้องครับ ซึ่งว่าช่วงนี้บ่าวพิมก็บ่ค่อยมีเวลาในการหาคลิปแด่ เพราะว่าติดภารกิจครับพี่น้องครับ ติดภารกิจส่วนตัวทั้งวันเลย เลยบ่ได้ลงคลิปมา 2-3 วันแล้ว มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่ว่าเข้ามาดูคลิปของบ่าวพิมเด้อ ถ้าบ่าวพิมพูดอะไรผิดพลาด ให้ข้อมูลอะไรผิดพลาด ก็ขอโทษขออภัยหลายนะทุกคนนะ มื้อนี้คุณพิมก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณจริงๆ ครับ บ๊ายบาย